สวัสดีค่ะ ครูชื่อกาญจนานาคบาท ครูกศน.อำเภอบ้านโคกนะคะ วันนี้นะคะครูจะมาแนะนำหนังสือเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ รหัสวิชาพว 31001 ค่ะ ในเนื้อหาวิทยาศาสตร์ม.ปลายนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย 5 บทด้วยกันค่ะ บทที่ 1 นะคะ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ บทที่ 2 สิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมนะคะ บทที่ 3 สารเพื่อชีวิตนะคะ บทที่ 4 แรงและพลังงานเพื่อชีวิต และบทที่ 5 ดาราศาสตร์เพื่อชีวิตนะคะสำหรับในหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะมีทั้งเนื้อหาที่ค่อนข้างยาก และเนื้อหาที่ค่อนข้างง่ายนะคะสำหรับเนื้อหาที่ค่อนข้างง่ายนะคะ ครูแนะนำให้นักศึกษานะคะ ไปค้นคว้าด้วยตัวเองตามห้องสมุดหรือว่าสิ่งแหล่งเรียนรู้ต่างๆนะคะ ค่ะ และสำหรับเนื้อหายากนะคะ ครูจะเป็นผู้สอนเองค่ะสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ มีทั้งทฤษฎีและปฏิบัตินะคะ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ ครูขอเชิญชวนนักศึกษาทุกคนนะคะ มาร่วมเรียนไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ